เจ้าของกิจการอยากกู้ซื้อบ้านต้องฟังทางนี้ เตรียมตัวอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยสำคัญที่สุดในส่วนของเจ้าของกิจการก็คือการจดทะเบียนพาณิชย์นั่นเอง แล้วก็ระยะเวลาที่ใช้นะคะ ก่อนที่เราจะยื่นกู้ควรจะใช้เวลาอย่างน้อย 2 ปีนะ เพื่อสร้างความเรียกเชื่อมั่นนะคะ ในการทำธุรกิจนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือการเดิน Statement ต้องบอกว่าอันนี้สำคัญเหมือนกัน จะต้องเดินแบบสม่ำเสมอเลยนะ ซึ่งตรงนี้นะคะดีต้องบอกว่าในส่วนของกลุ่มเจ้าของกิจการเนี่ยแบงก์จะปล่อยเนี่ยคือเนื่องจากเขาเรียก margin ธุรกิจนะจะปล่อยบางธุรกิจนะให้แค่ 10% หรือ 20% ลองคิดตามนะคะว่า 10% สมมุติว่าเราเดินบัญชีนะคะ 100,000 บาท แสดงว่า รายได้ที่จะเอามา ผ่อนก็คือ 10,000 นะคะ ถ้าสมมุติว่าบ้านเนี่ยมูลค่าแบบสูง 2 ล้านหรือ 3 ล้าน แสดงว่าเป็นยังไงคะ ต้องเดินมากกว่า 100,000 นะคะ 2-3 แสน นะคะ3นะคะ อย่างที่ 3 ที่ต้องเตรียมก็คือ เคลียร์หนี้นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ เคลียร์หนี้หรือภาระในบูโรนั่นเอง หนี้ที่สำคัญเลยนะที่เรามองข้ามก็คือพวกหนี้บัตรต่างๆ หรือเป็นหนี้ที่แบบ ไม่ได้ประจำนั่นเองนะคะ ควรจะใช้เวลาในการก่อนยื่นกู้ประมาณ 45 วันถึง 2 เดือนนะ แล้วก็ลำดับสุดท้ายเลยก็คือเสียภาษีนะ ห้ามลืมนะ อย่างน้อยก็คือ 1 ปีนะคะ ไปเสียภด90 นะคะ แล้วสำคัญนะทริคตัวหนึ่งเลยก็คือว่าถ้าเราเสียภาษีเนี่ยตรงนี้สำคัญคือแบงก์ก็จะดูจากที่เราเสียภาษีนั่นแหละ ไม่ใช่แบบบางคนแบบ ต้องบอกว่า เสียภาษีน้อย คุณก็จะกู้ได้น้อยนะ โอเคนะคะ ก็ถ้าเกิดเราวางแผนดีๆนะ ตามที่ดีแจ้งไป เราก็สามารถที่จะกู้ได้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ดีด้วยนะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ